บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายนพรุจ จันทร์คล้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะนินิพุตโต คุเนหิ ทะระมาโน ทานิ ปะระมีหิจะทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สะระณัง คะโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จะรามิ โสถินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักรวาเลสุ อัตรา คัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุ สัทธะกะ โมขทัง สักเคกเมจรูเป กิริสิขระตเต จันวเรเค วิมาเนติเประเทจกาเมตะโลวนาคาเนเคหะวัตุมิเกเต ภุมมาจายันตุ เทวาชลาถาลวิสเมยขะคณปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาธโวเมตุนันตุธัมมสวนกาโลยังมตันตาธัมมสวนกาโลยังมตันตาธัมมสวนกาโลอายังมตันตา บทที่สี่บทสวดปุพพะ ภาคะนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวด ติรัต นะปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสรีระจิตตังธัม มังนะ เมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังสะระ รัตนัตตะ ยะวะหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเสสภูตังอัญ โยยายุตตะ คุณโยคะวัตตัปปะ วัตตัง อัส สุมิตยัม หิปิตเถวะ ยะถาติตันเต เอกัง วินา คะสิตะเร สะมะสัมมะเวนะ โลเก กะทาจิ จะจิเรนะ จะปาตุภูตัง คัมภีระญาณ วีสะยังอติทุ สัตถังวิญญูหิปัณฑิตะชะเนหิวัชชัญญะรูปังโลกัมหิ เกหิจิ กะถัญจุจุ ปะลัพพะนียังเกสัญจิสุ ติ วุสิตังคุณา ญายตายะ นาเม หิ หิเยวะ ชนะตายะสุวิสุตัมปิสัมมุปัสสตัง มะนะสิสุทธ ปะสาชะ ฐานังปุญญติ กา นะมะสมุตตมุต ตมุมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุญจะนะ มุขะ สรณังคตานัง ปูชา ละเหสุ ปะละมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจจิกิริยาอุยุ ปะนิสสยถัง กัมสัมมากิ เลสมะ พะโพธนะสิทธิยาจะสาธุหิ อัตถ กุสะเลหุปะ เสระ นียัง ปาเห หิ จาปิสรณังคะมะนียะเมวะตัสมาหิตัง ติระตะนัง สรณังคะตัมหะ ตันติทิวังขณะเนสุ นะมัสสมานาปูเชมะจาปิ ส สตังสุปสันนจิตา ตัฏฐานุ ปาริจาริ ยะ สทารัต ตาจะปุญ เยนะ ตัตถะ สุคะเตนะ สุขี ภะเวมุ เตเชนะ ตัสสะ จะสะ ทาปิสุวัตถิ โหนตุ โย เตทะ ธัมมะวินะยัมปิ ยัมหิ ปะมาณภูโต โลกุตตะ รา ภิสะมะโย นิยโต สุโภชะคัง ตัสโสปะนิสสายะจะ ยายะ อะยัมปิ โหตุ วัตถุตะเย ปะริจิโต สุปะสาทะ กาโล บทที่แปด บทสวดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะลา ปะทัตโถ สามังวะ พุทโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะปาสะปาสา วินิโมจะทัน โต ปาเปสิเขมัง ชะ นะตังวิ เน ยะ ยัง พุทธัง วะรันตัง ศิรสานะมามิ โลกัสสะ นาถัญจะวินายะกัญญะ ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโม ทะ โยทะโชโยวิยะ ตัสสะ สัตถุ ทัสเสสิโลกัส สะ วิสุทธิมังคัง นิยานิโกธัมมะสะรัสสะ ธารี สาตาวะ โหสัน ติ กะโรสุจินโนธัมมัง วรันตังศิรสานามามิโมหปะ ทารังอุปสัน ตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุสัพพัน สัทธัมมะเสนาสุข ตานุ โคโย โลกัสสะปาปู ปะ กิเลสเจตา สันโตสยังสันตินิโยทะโกจะ Svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. บทที่เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena visuddhi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā.